มื้อนี้สิพามาแซนด์วิชครับแซนด์วิชว้าวหวัดดีซีรี
คิดว่าฉันคือสิริหรอคะ เป็นคำชมที่
เบิ่งของอ้ายเป็นตาแซ่บ
มันเป็นแต่
โอ้เป็นตาแซ่บคัก
บอกไว้เนี่ย
อร่อยจริงๆเดี๋ยว เอาของไผก่อนเอาของน้องก่อนก็ได้
เอาพร้อมกัน
เอาของหลา
ถือของน้อง
พร้อมกัน
ก่อน
เอามันจะบ่อร่อย
เอาพร้อมกัน อ่า
ทำยังไงเด้อเบอร์ปุยทำยังไงเด้อเบอร์ปุย
อ่า ของแท้ สวัสดีครับ ผมแท็กครับ
สวัสดีครับผมน้องครับหรือแน็คครับ มื้อนี้สิพามาแซนด์วิชครับแซนด์วิชอย่างอื่นไม่ต้องสนครับไปสนอันหนึ่งเข้าก่อน
อ๋อ มันเตียนเละ
ครับไปครับ
ไป
มาครับนี่ครับของหนึ่งเข้าอย่างแรก เอออย่างที่สอง
เออ เห็นบ่ฮ้อนดอก
ว้าวไส้กรอกเราทำไมมันใหญ่จัง เปล่า
โอ้ระเบิดวะเนาะ
คือยังถอด
ตุ๊บขึ้นมาบ่ไหวดิ แล้วเราคีย์บอกก่อน
มาครับมาเห็ดกันเลยครับ
นี่อ้าย
น่าอร่อย
อ้ายปาดไว้ให้แล้วอันนี้ไปเฮ็ดเลย
ครับ นี่ก็ใช่นี่ก็โบโลนา
โคโรนาว่าซั่น
โบโลนา
อ๋อ นี่เป็นของ ประเทศใดเป็นผู้คิดค้น
สิงคโปร์
บ่แม่น
โคลัมเบีย
บ่แม่น
อินเดีย
อ้ายบอกให้บักหล้าไปค้นเบิ่งแล้วเดะ ค้นไป
ว่าคุณบุหลูไงว่าคุณบุหลูไง
เอาบ่แสดงว่าแสดงว่าบักหล้าบ่ไปค้นแม่น
ใช่
ไปเอาโทรศัพท์มาค้นเบิ่ง
เดี๋ยวต้องจะไปเบิดกำลังชาร์จ
เร็ว เอาโทรศัพท์แม่ก็ได้ เร็วไปเอามา ไปเอามา โอ้แน่คิดดีดี
<laughs> เนี่ยเสีย
ไปมาค้นดู
อืม
ไป
อืม
แล้วไปมาค้น
ไม่ อ๋อไอ้แท็กอย่ารู้แล้ว
อิหยัง
แซ่บนะ
เอาบัดนี้
หวัดดีซีรีหวัดดีซีรี
มันบ่แม่นซีรีส์
คุณคิดว่าฉันคือสิริหรอคะ เป็นคำชมที่ดีมากเลย
มันบ่แม่นสิ
ภูมิใจเหมือนได้รับรางวัลขวัญใจมหาชนเลย เหมือนได้รับรางวัลขวัญใจมหาชนเลย
ซีรีแซนด์วิชเป็นของประเทศอะไร
ต่อไปนี้เป็นผลการค้นหาอันดับแรกแรกนะ
เอาบักหลาลองพิมพ์เอาเบิ่งพิมพ์ได้บ่
อืม
แซนด์วิชอะ พิมพ์ดู
แซนด์วิชเหรอ
แม่นซอโซ่ครับซอโซ่
โอเค
ครับ
แซน
โอ้ย
เอ้ย
ใส่ใส่ใส่เร็วๆ
ไปที่แซนวิชาเลยนะ
เกิดขึ้นที่ประเทศอ่านมึงอ่านออกวะ
ต้นกำเนิดวัฒนธรรมที่เชื่อมโยงมาสู่แซนด์วิชของชาวอังกฤษนั้นพบว่าจากในช่วงศตวรรษที่สิบเจ็ดในประเทศฮอลแลนด์อ๋อประเทศฮอลแลนด์
ฮะ
ฮอลแลนด์
เออฮอลแลนด์นั่นล่ะเออจำไว้ที่นี่เฮ็ดอาหารเขามันต้องรู้จักอันนั้นก่อน
ครับครับ
ครับผมใส่เข้าไปเออต้วยดากแล้วก็โอ้โหเบิ่งอ่ะอ้ายเห็นนำที่นี่
มีที่หลักไอ้แพงเลย
เอาผักสลัดลงก่อนแล้วก็
อากะหมูหยองโรยหน้านี่น่ากินเสร็จแล้วมินนะเดี๋ยวกลับซ่านให้มันนี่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 ดูยังเอา
พี่ของอ้ายนี่เบิ่ง
โอ้มันเป็นจะแสบ
โอ้เป็นตาแซ่บคักนี่เฮา
เสร็จแล้วเอาไว้ใส่
เฮ็ด เฮ็ดหลายๆอันถ้าถ้า
โอ้ยติดกัน
ถ้าถ้าถ้าให้แม่ชิมว่าอันใดแซ่บกว่ากัน
โอเคแข่งกันเนาะ
เอ๊ะเราเดี๋ยวบ่ต้องบอกเด้อว่าของไผเป็นของไผ
บ่เหลียวต้องบวกเดียว
บ่บ่บอกให้ให้มันอันนั้นแหมให้มันแบบว่าแม่บ่รู้ว่าผู้ใดเฮ็ดแม่จั่งบ่ได้ลำเอียง
อ๋อ
อ๋อ
ลำเอียงลำลูกกา
เออนั่นล่ะ
ไอสลัดผักเอ้ย
<laughs> อ้ายว่ามันบ่เข้ากันเดะของหวานกับอิหยังเกาะ
ของเขา
เออของคาวของคาว
นั่นล่ะ ต้องมายองเนตแม่แม่ไปซื้อของมาแม่ถือของมาไป
<laughs>
แล้วก็ใส่ยังดีกว่าโบโลนาปิด
หมูหยองแซ่บบ่ของอ้ายเป็นตาแซ่บคัก
ตาคิดว่าอีแม่มักนมหลายๆแท้ใส่ให้อีแม่เน้นๆ
บ่ดอกแม่บ่ได้มักนม
<laughs>
เบิ่งของอ้ายเป็นตาแซ่บนี่นี่นี่
เจียงหมา
อืมอ้ายอยากซิมมึง
อืมเน้นเอ้ยของละ
อ๋อครับครับอ้ายอ้ายสิบ่เฮ็ดของหวานอีกอ้ายสิเฮ็ดแต่ของคาว
เดี๋ยวแต่
ผักสลัดหมดแล้วแหม
เดี๋ยวแต่
เอ้า
เดี๋ยวแต่
เอ้า
ไปไหนวะ
เออมีมีซอสนั้นบ่วะซอสมะเขือเทศ
เดี๋ยวแต่ไปหาเอา
เอ้า
เอาเนื้อ
<laughs> อิหยังครับ
ของเขา
เอา
เอาโหลด นี่ ของเราเสร็จแล้วของแม่ไส้เยอะๆ
นี่ครับ <laughs> เบิ่งของอ้ายหลายชิ้นอยู่เดะ
มึงมึงมึงน้ำปูดน้ำป
<laughs> คูรับ
ดครับไม่ต่อ
นี่ครับ อ้ายไปหาซอสบักเขือเทศมาแล้ว
แมนเตี้ย
นี่เด้ อ้ายว่าแซ่บคักขนาด นี่ครับ อ้ายอ้ายสิลองชิมของอ้ายเบิ่งแซนวิช
เอออย่าพึ่งซิมเขาเอาไปถ้าแจกน้ำ
อันนี้ของอ้ายผู้เดียว
เจ๊
อ้ายอยากลองชิมเบิ่ง
โมเมนต์หิว
จังแซ่บเลยเนี่ย ว้าว อ้ายบ่กินดอก
อืม
แพง แซ่บ อืม
แล้วแต่
ปื๊ดอาหารฝรั่งแหม
บ่ฝรั่งเลยเหรออีสานก็เฮ็ดได้ ภาษาเอาข้าวเหนียวแล้วก็เอาลาบ ซื่อๆแล้วก็เอาข้าวเหนียวโปกแล้วก็กิน
<laughs>
อีสานก็เฮ็ดได้ดอกเพิ่น
ว่าอันนี้ต้นตำรับมันแหมอันอยู่ประเทศฮอลแลนด์
เออ ฮอลแลนด์ ฮอลแลนด์ ฮอลแลนด์อืมยำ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 เยอะๆเลยจุกจุก ปกปิดด้วยผักชี
อื้อหือ
อ่ะ วันจริงขอชิมน้ำด้วยทำไมไม่มีซอสมะเขือเทศนะเออไม่ใช่ซอสมะเขือเทศหรอก กินเลยนะครับ อืม เบิ้งกัดเข้ายังไง
อืม
อย่างสุด
เอา
ไป
มีคนอยากกินน้ำครับ
ไป
ตกแท้ตกแท้ ไปเฮาเอาไปแม่กินน้ำ บ๊ายบายครับเจอกัน
มาครับเราเอาไปแจกหมูใหญ่ๆเถ่าๆกันครับ
<laughs> ว่าเท่าดอก
อุ้ยเฮียเก็บมาเนี่ย
ครับผม
ยาที่ไหนเนี่ย แซนวิช
ป้าด
แซนวิชปาดติโตฝีมือไผล่ะ
เออ หน้าสองคน
ลาสองคน เอามาให้จิ้ม
ครับ
ว่าสิแซ่บบ่แซ่บบ่ติ
เอาซอสคนละอัน
โอ้ยอย่าไปหาเห็ดไก่เขาเลยน้อยมันเป็น
รู้จักว่า ฮะ
นั่นแหละ
ตาย่านเจ้าพ่อพ่ออยู่
จิ้มเบิ่งแน่น่ะ
สิให้ซิมเถอะบ่
บ่มีติดอก
เอาเลยยางคนละตอน
ใส่น้ำจิ้ม
คนละชิ้นนี่น้ำจิ้มน้ำ
อันนี้ไม่หยังเนี่ย
บ่มีบ่มีจักบาท
จิ้ม
หืม
จำแทบบ่ได้ติ
เอาเลยคนละที
บ่เห็นหน้ามันมืดจนหมด
คนละอัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลายยังไง
มันไปตัวหัวไปมาสิ
จิ้มเบิ่งกันน่ะ
แล้วคือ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 อยู่หันสามมือ
คือเอา
อืม
เอาจังสี่สิมันเป็นชิ้น
แต่ว่า
แซ่บ
ยกโป้ไว้เนี่ย
เป็นยกโป้เจ้
ยำบ่ได้
งาน
อร่อยจริงๆ
เดี๋ยวกันได้ยาซิมคนยงโป้บ่ทันได้คันบ่ได้ซิม
มันยำบ่ได้
แน็กแน็ก
แซนวิช
แน็ก
อยากเขา
ครับ
เอาไปให้ยางกินแหน่
เฮ็ดให้เราใส่น้ำจิ้มพร้อม
เรากูบ่รู้จัก
โอ้
เจ้าไป
ฝีมือหลานชายนะ
<laughs>
แซ่บคักเลย
เจ้าไปใส่
โอ้บอกว่าจั่งซี้เป็นตาเฮ็ดให้มันกินอีกนะ <laughs>
เอาสองมือ เอาเข้าปาก
แน็ก เอาไปให้ให้ย่าน้อยกินแหน่
ไอ้แจ๊กก็คือผู้งามแต่ไอ้แจ๊กอะ
<laughs>
คือผู้ขาวผู้รอ
บอก แท้คือมันผู้ใดบอกกูบ่เห็นหน้า
เอาแล้ว
พวกเราไปมวยลุ่มเหรอ
ผู้ไหนน้องเข้มกับมวยนุ่ม
ย่าลองกินเบิ่ง
เอาก็ได้ บ่สั่นก็
เดี๋ยว
บ่สั่นก็กินแต่ปวนน่ะ จะใส่หลายเลยอะไรโอ้ยเขียวมีอันเดียว
<laughs>
แล้ววะ
นี่นี่ใส่มันน่ะกินใส่กินใส่
นี่ใส่เออกินใส่มันก็ได้นี่กินอันนี้มันอ่อนๆนี่
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม
เออ
สุดยอดเลย
เอายกโป้ให้หลานนะ
ยก
ดึงดึงดึงออกมากินเลยนี่
นี่ดึงเลย
เนี่ย
แม่น
แอนดึงเลยนั่นล่ะ
เออ
เนี่ย
เออ
ปูอัด
ผู้เฒ่าเก้าสิบปีแล้วว่าจักอีหยัง
อ่อนอ่อน <laughs>
รู้จักจังนี่บ่เคยกิน
ยามเด็กกุ้งกับปลาหมึกเอามาสู้กินอีกนะเด้อ
รับรถได้บ่นี่
ครับ
ยกโป้ให้เนี่ย
ยกก็
เอา
<laughs>
คือสั่นเดียวเงี้ยวๆ
เอาบ่
เอากันตรงนี้ก็ได้กัน ไอ้ร่ม จิ้มแซนวิชให้นะ
ซิมหม้องใดล่ะแน็ก
ซื้อเอา นี่น้ำจิ้ม
ไปซิมพร้อมติ เอาของนี่เอาของอองดาเอาของดานี่ เอาของดิน ขอบคุณค่ะไป ขอบคุณค่ะไป เอาขอบคุณค่ะไป เอาอันใด
เอาน้ำจิ้ม
เอาเอาขันเอา
โอ้ครับแม่เพิ่งมาจากตะนา
จ้า แม่ปุ๋ยจ้า
หาแม่ชิมของหลาก่อน
เดี๋ยว
เว้
แม่พาบักทุเรียนอยู่
ย
ถ้าเด้อพี่น้องบักทุเรียน
เร็วๆ
ไอ้เฮ็ดหยังนี่แซนวิช
อาปากงาบสูงสูง
เวลาบ้านให้แม่ซื้ออิหยังก็มายองนิด
อืม
แม่
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ซื้อบ่เป็น ที่เป็นอะไรมายองนิด อันนี้ของไผ
บ่ถ่าย ของหลา
เดี๋ยว เอาของไผก่อนเอาของน้องก่อนก็ได้
เอาพร้อมกัน
เอาของหลา
ถือของน้อง
พร้อมกัน
ก่อน
เอา
เอา
เออ
มันจะบ่อร่อย
พร้อมกัน
มันต้องกินคนละอันนั้นสิสิฮู้รสชาติ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
โอ้
ใส่มันไปใส่
แหน่เออบ่ได้กินใส่ อุ้ย ยัดยัดยัดกับเลย ยัดเออนั่นล่ะแซ่บ อันไหนแซ่บกว่ากัน
อืม
บอกบอกมา เร็ว
เป็นของน้องเตี๋ย
แม่น
เสมอกัน
บ่บ่บ่เสมอบ่เสมอ
เสมอ
บ่บ่
ต้องให้น้องเสมอซะเสมอกัน
no no no
แซ่บทั้งสอง
แม่เลือกเลือก
แซ่บทั้งสองลูกแซ่บทั้งสอง
หื ต้องเลือก
นี่นี่อยาก
หมดทุเรียนแซ่บ
อยาก อยากกินของแม่นะแม่อยากกินของแม่
นอนนอนนอน
ได้ได้นี่นี่กินนี่ลูก
อืมนอนนอนนอน
ของแซ่บจังโอ้ย
อืม
เอา
แซ่บทั้งสองลูก
ไปถามพ่อกินน้ำ
กินกับนมข้นได้ปะ
พี่ครับเขามีของสมุน
เมียนครับ
นี่สมุน ไปห่อไปหาพ่อ
นะครับ หาดีๆนะครับมันสิ อันนั้น
โอ้ยเบิ่งสมุนกับ มันหยังนำบ่ ไม่เห็นหยังนำบ่
ว้ามูลามาแล้ว มาซิไหมเนี่ย อันเดี๋ยวพอยิงคำเอวยังไง มามาซิไหมเนี่ย
ดูดูดู อ่า
ทำยังไงเด้อเบาปุยทำยังไงเด้อเบาปุย
อ่า
ปาโธ่ สิบ่แค้นติ
เอ้ยพ่อเอาทั้งสองเลยพิเศษ พูดน่ะโอ้
เพื่อนนะ
ของแท้
ครับ
แซ่บว่ะ
เพื่อน
เออเดี๋ยวมื้อหลังสิมากินอีกเกียร์มากินอีก มาห้อง
ว่าแล้วมันสิแค้นมันบ่มีน้ำกิน
<laughs>
แล้วแล้วแล้ว
ไปห้องเบิ่งพาสมุนกลับ
ไปไปไป
ไป
แล้ว
ไปครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง ลาขอเหรียญอยู่หน้าก่อน พี่น้อง นี่แซนวิชครับ เมื่อเอาไปแจกไปแล้วเดี๋ยวกิน คนละคำสองคำสามคำอยู่ดอกครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในด้วยครับ บ๊ายบายครับ
ขอลาแล้วเด้อครับพร้อมกับสมุน
ครับบ๊ายบายครับชาวกล้วยบ๊ายบายจ้าเออบ๊ายบายนะจ๊ะ
ครับผมบ๊ายบายครับ